มีชาวเยอรมันเขาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของคนไทยเวลาที่คุยกันทะเลาะกันเวลาที่มีเรื่องไม่เข้าใจกัน คนไทยไม่โวยวาย ส่วนมากจะพูดเนิบๆเอา ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งเริ่มโวยวายขึ้นมา บางทีอีกฝั่งหนึ่งก็จะเงียบ แล้วคนที่โวยวายก็เริ่มเงียบตาม แล้วทีนี้ก็มีชาวเยอรมันคนหนึ่งครับ เขาไปเห็นที่ประเทศจีนมาก่อน เขาก็นึกว่าเอเชียก็อาจจะประมาณนี้นะ เพราะว่าแถบทางจีนเวียดนามเขาก็จะชอบโวยวายกัน ทีนี้เขาบอกว่าผมน่ะเคยทำงานที่ปักกิ่งอยู่ 6 ปีก่อนที่จะย้ายมาที่กรุงเทพประเทศไทย ตอนแรกก็มาทำงานกับทีมคนไทยนะ รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองน่ะพูดดังเกินไปเลย ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เสียงดังอะไรนัก ผมน่ะเคยเห็นพนักงานจีนเขาโวยใส่ลูกค้า ต่อหน้าลูกค้าคนอื่นๆแบบไม่แคร์สายตาใครทั้งสิ้น หลายๆ ครั้งไม่ใช่เพราะว่าเขาโมโห แต่บางทีมันคือการป้องกันตัวประมาณว่าฉันไม่ผิดนะ ฉันไม่ยอมรับความผิดที่คุณโยนมา ฉันจะพูดให้ทุกคนรู้ เขาก็เลยโวยวาย แต่ว่าที่ไทยนะไม่ว่าสถานการณ์มันจะร้อนแค่ไหน ผมก็กลับเห็นหลายๆ คนยิ้ม บางคนก็เงียบ บางคนก็รับฟังแล้วก็พูดว่าเข้าใจ ทั้งที่จากในมุมมองของผมนะ สิ่งที่พวกเขาเจอนะควรจะต้องแหกปากใส่กลับได้เลยด้วยซ้ำ ผมนะเคยเห็นทีมไทยโดนลูกค้าตะโกนใส่หน้าห้องประชุมแบบไม่ให้โอกาสอธิบายอะไรทั้งสิ้น ไม่มีใครตอบโต้อะไรเลยแม้แต่คำเดียว หลังจากประชุมจบนะ ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่พูดอะไรบ้าง ทำไมไม่ชี้แจงกลับล่ะ ปล่อยให้เขาด่าทำไมเราไม่ได้ผิด คำตอบที่ผมได้ก็คือลูกค้ากำลังอารมณ์ขึ้นครับ เราต้องรอให้เขาใจเย็นก่อนแล้วค่อยว่ากัน ที่จีนน่ะถ้าเงียบเท่ากับแพ้ แต่ที่ไทยการนิ่งกลับกลายเป็นรูปแบบหนึ่งของการชนะโดยที่ไม่ต้องใช้เสียง มันเหมือนกับว่าคนไทยน่ะเลือกเลี่ยงแรงปะทะเพื่อที่จะรักษาระบบสัมพันธ์มากกว่าในการชนะในแต่ละจังหวะของการโต้วาที อีกอย่างก็คือผมน่าสังเกตเห็นว่าคนไทยเขามีระบบ support กันเงียบๆหลังฉากด้วยนะ หลังจากโดนลูกค้าด่าหนักๆนะคนในทีมก็จะเดินมาบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินอะไรไหมหรือไม่ก็เอ้ยไม่เป็นไรวันนี้ใจเย็นวันนี้เก่งมาก ดูเหมือนจะเป็นการเยียวยาที่ไม่ได้อยู่บนโต๊ะประชุมแต่ว่าเป็นเรื่องของการทำงานจริง ผมก็แปลกใจนะถ้าเกิดว่าใครใจเย็นนะจะโดนชมว่าเก่ง แต่แน่นอนว่ามันก็มีข้อเสียเพราะบางทีนะความเงียบก็นำเข้าไปสู่การยอมรับมากเกินไปหรือไม่กล้าปกป้องตัวเองในบางกรณี แต่ในภาพรวมผมคิดว่านี่คือความฉลาดทางอารมณ์แบบไทยๆที่แตกต่างจากจีนมาก จีนก็คือเสียงดังเพื่อประกาศสิทธิ์ส่วนไทยก็คือเงียบไว้ก่อนแล้วค่อยหาทางทำให้ทุกคนอยู่รอดนี่มันคนละโลกกันเลยจริงๆเมื่อกี้เป็นชาวเยอรมันทีนี้ชาวเกาหลีเขาก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันเขาบอกว่า มีเรื่องหนึ่งที่ผมนะยังไม่เข้าใจตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่ไทยจนวันนี้เลยก็คือ ความนิ่งของคนไทยนี่แหละเวลาที่เผชิญกับสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัด ตอนอยู่เกาหลีถ้าเจออะไรไม่พอใจ คนจะพูดกันออกมาเลยทันทีทั้งชี้แจง โต้แย้ง บางทีก็เสียงดัง ไม่ใช่เพราะไม่มีมารยาทนะ แต่เนี่ยมันคือธรรมชาติของสังคมที่ต้องเอาตัวรอด ด้วยการไม่ยอมให้ใครมาโยนความผิดใส่เรา พูดง่ายๆก็คือถ้าเงียบนะเท่ากับโดนเหยียบในเกาหลี แต่ที่ไทยผมเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่มีงานใหญ่ล่าช้า เพราะความผิดพลาดของตัวลูกค้าเองแท้ๆ แต่ทีมไทยเขากลับไม่พูดโต้แย้งอะไรเลยนะในห้องประชุมเขารับฟังอย่างเดียว ผมน่ะเป็นคนเดียวที่ยกมือขึ้นแล้วบอกว่ามันไม่แฟร์ แต่ทุกคนในทีมไทยกลับส่งสัญญาณด้วยสายตาเหมือนจะบอกว่า เออ พอแล้วรู้แล้วพอก่อน หลังจากจบประชุมน่ะ พวกเขาก็กลับไปจัดงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตอนเย็นผมก็ถามน้องๆในทีมถามว่าทำไมถึงไม่มีใครพูดอะไรเลยล่ะเมื่อกี้ เขาก็ตอบเบาๆบอกว่าพูดไปก็เปลืองแรง เขาไม่ฟังหรอก ดูเหมือนว่าคนไทยจะใส่ใจผู้ฟังมากเลยนะ ในวัฒนธรรมเกาหลีการพูดนะแม้ว่ามันจะเหนื่อย แต่นี่คือการปกป้องตัวเองแล้วก็ทีม แต่ในวัฒนธรรมไทยการนิ่งคือการรักษาความสัมพันธ์แล้วก็หลีกเลี่ยงการทำลายบรรยากาศ ผมน่ะเคยคิดว่ามันคือความเฉื่อย แต่ตอนนี้ก็เริ่มมองว่านี่แหละคือการสู้แบบเงียบ คนไทยไม่ได้ไม่รู้สึก แต่ว่าพวกเขาน่ะเลือกวิธีการแสดงออกที่ไม่สร้างระลอกขึ้น นี่ไม่ใช่แนวทางที่ผมถนัดเลย แต่หลังจากที่อยู่มาหลายปีผมก็ต้องยอมรับเลยว่า วิธีแบบคนไทยนี่คือมันดีจริงๆนะสำหรับคนทำงาน ทีนี้กลับไปที่เยอรมันก็มีชาวเยอรมันอีกคนนึงเขาบอกว่าก็เคยทำงานทั้งในจีนและไทยเลย ก็สังเกตเห็นความแตกต่างอย่างหนึ่งที่ทำให้ตกใจก็คือปฏิกิริยาของคนไทยเวลาที่เจอปัญหาใหญ่ๆ โดยเฉพาะปัญหาที่ถ้าเป็นคนจีนน่ะจะต้องมีการปะทะกันแน่ๆทั้งทางวาจาไม่ก็ท่าทาง ผมเคยจำได้ดีเลยว่ามันเคยมีโปรเจกต์หนึ่งที่ลูกค้าทำผิดเอง แล้วก็มาโทษทีมเรา แล้วในทีมประชุมเนี่ยที่ปักกิ่งคุณจะเห็นพนักงานจีนลุกขึ้นโต้แย้งชี้แจงบางครั้งนี่ถึงขั้นเสียงดังเลยนะ เพื่อให้มันชัดเจนว่าฉันไม่ผิด ก็คือเกี่ยงกันนั่นแหละ แต่ในกรุงเทพไม่มีแบบนั้นเลย ทีมไทยนั่งฟังอย่างเดียว แล้วก็พยักหน้าเหมือนยอมรับทั้งๆที่ไม่ควรจะต้องยอม ผมก็ถามหลังจากที่ประชุมเสร็จว่าทำไมไม่อธิบายกลับล่ะ คำตอบก็คือเดี๋ยวเขาก็หายโมโห พอหายโมโหเขาก็คิดได้ นั่นทำให้ผมรู้สึกแปลกใจมากเลยนะ เพราะถ้าเป็นทางฝั่งยุโรปของเราเนี่ย เราจะต้องรีบพูดให้เข้าใจตรงกันทันที ไม่งั้นเดี๋ยวจะยิ่งเข้าใจผิด แต่คนไทยเลือกปล่อยให้ผ่านไปก่อน แล้วค่อยกลับมาเคลียร์ทีหลังแบบนิ่มๆเข้าใจกันมากขึ้น ผ่านไปหลายปีผมเริ่มเข้าใจคนไทยมากขึ้นนะ ผมเห็นแล้วว่าเนี่ยไม่ใช่ความเฉยเมย แต่เป็นการควบคุมอารมณ์ระดับสูง ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าคนยุโรปไม่สามารถทำได้ ผมต้องเหมารวมเพราะว่าจากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา 50 กว่าปีเนี่ย ไม่เคยเห็นชาวยุโรปคนไหนควบคุมอารมณ์ตัวเองแบบนี้ พวกเขาคนไทยนานาเลือกไม่ตอบโต้ไม่ใช่เพราะว่าไม่รู้สึก แต่เขารู้กันว่าการปะทะกันตอนอารมณ์แรงเนี่ยมันไม่จบดีหรอก ก็เปลี่ยนแนวคิดไปเลยจากสมัยก่อนที่คิดว่าการไม่โวยวายเนี่ยคือยอมแพ้ แต่คนไทยเขาไม่ได้คิดแบบนั้น สำหรับพวกเขาการเงียบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่นี่คือการเอาตัวรอดทางสังคม แล้วมันต้องใช้ความอดทนสูงกว่าการโวยวายซะอีก ดูเหมือนว่าสังคมไทยจะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระยะยาวมากกว่าการเอาชนะกันตรงหน้า มันอาจจะดูเป็นแนวทางที่แปลกๆสำหรับสายตาชาวเยอรมันอย่างผม แต่มันก็ทำให้บรรยากาศการทำงานนุ่มนวลมีความสุข ไม่มีการดราม่า ไม่มีศัตรูในทีม ไม่มีคนเลิกคบกันเพราะว่าการทะเลาะกันในห้องประชุม และที่สำคัญผมคิดว่านี่ทำให้หลายโปรเจกต์เดินหน้าต่อได้เร็วมากขึ้น เพราะว่าไม่มีใครมามัวเสียเวลาทะเลาะเลย ทุกคนแค่เดินหน้าต่อ พอใจเย็นแล้วค่อยมาคุยกัน ก็ไปนึกถึงคำพูดหนึ่งในประเทศไทยนั่นแหละ ประมาณว่าการแหกปากโวยวายเนี่ยมันง่ายนะ แต่การนิ่งเงียบอดทนเนี่ยมันยาก มันก็แล้วแต่คนด้วยว่าเก่งพอที่จะนิ่งเงียบหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่สามารถทำได้ก็โวยวายไปซะ อะไรประมาณนั้นมั้งทีนี้ชาวญี่ปุ่นบ้างครับ เขาบอกว่าในญี่ปุ่นอ่ะ เราเชื่อว่าการไม่พูดคือการยอมรับ เพราะงั้นในเวลาประชุมถ้าไม่เห็นด้วยคุณต้องพูด แต่พอทำงานกับคนไทยนะก็สับสนเลย เพราะว่าบ่อยครั้งเวลาที่มีประเด็นดราม่า คนไทยนิ่งเงียบ นิ่งเงียบแต่ไม่ได้ก้มหน้า พวกเขาทำหน้าเฉยๆกันเหมือนตั้งใจฟังจริงๆ คนโวยวายอาจจะเริ่มกลัวและรู้สึกผิดก็เลยเลิกโวยวาย แล้วก็จบการประชุมด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นคนไทยเขายิ้มแบบจริงใจหรือเปล่า แต่ผมต้องบอกเลยว่าความนิ่งเงียบของคนไทยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเลยนะ จากคนที่ยิ้มง่ายๆ แล้วมานิ่งเงียบ เราไม่สามารถเดาใจคนไทยถูกในตอนนั้น ครั้งหนึ่งลูกค้ารายใหญ่ก็ต่อว่าทีมเรื่องงานล่าช้านี่แหละ ทั้งที่จริงๆแล้วมันก็เกิดมาจากฝ่ายลูกค้าเองที่ส่งไฟล์ผิดมา ผมก็รอฟังว่าจะมีคนไทยคนไหนพูดขึ้นมานะ แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรเลย ก็อย่างที่คิด ผมน่ะนั่งอึดอัดมากจนต้องเป็นคนพูดแทน ประมาณว่าทีมงานคนไทยไม่โกรธใช่ไหม ชาวญี่ปุ่นทนไม่ได้โกรธให้แทนเลยละกัน หลังจากประชุมก็ถามเพื่อนร่วมงานคนไทยว่าทำไมไม่พูดอะไรเลย ทำไมไม่เถียง นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ เขาก็บอกว่าพูดไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกตอนนั้น แล้วก็ขำกัน แล้วก็บอกผมว่าถ้ายิ่งพูดนะเดี๋ยวมันจะยิ่งมั่ว ผมก็ยอมรับในตอนนั้นเลยว่าผมรู้สึกโมโหแทนพวกเขามากเลย เพราะว่ามันไม่แฟร์ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกทุกครั้งที่จบการประชุมก็มักจะจบการประชุมได้ดีเสมอ ผมก็เลยมาลองคิดดูผมคิดว่าคนไทยนะเก่งในการสร้างบรรยากาศรักษาบรรยากาศ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศด้วย หรือว่าจริงๆแล้วนี่คือเทคนิคของคนไทยในการควบคุมเป้าหมายของเขา แม้จะไม่ใช่แนวของญี่ปุ่นที่เราชอบความตรงไปตรงมา ผมเริ่มเห็นแล้วว่าความนุ่มนวลแบบคนไทยนั้นน่ะก็มีพลังลึกลับอยู่ ก็เป็นความเห็นของชาวต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ ทำไมคนไทยไม่โวยวาย ทำไมชอบนิ่งเงียบเวลาที่ควรจะโวยวาย แล้วผลลัพธ์ก็มักจะออกมาดีก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ